ครับครูสไลเดอร์ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่โรงเรียน เรากำลังจะเดินทางไปที่
ไปไหนครับ
รถไฟ
ไปสวนรถไฟ
เราไปกันเลย
เอ เอ
เรากำลังจะไปสวนรถไฟนะครับ
อ้าวรู้รู้รู้เราจะไปเราจะเดินไปไหนตอนนี้
ว่า เรากำลังจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของโรงเรียนนะครับ เพื่อไปนั่งรถเมล์
เอครับ
แต่ตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาหนึ่งปัญหาครับ นี่คือ Diary of My Life นะครับ
ครับ
เราไม่มีเหรียญบาทในการจ่ายค่ารถเมล์
อ้าวชิบหายแล้ว
ผมไม่ได้แบบนี้ได้ไหมครับ
รัน อ้าวคิดว่าจะทำอะไร พวกหนู
เอะเอะเอะ
เอ๊ะเอ๊ะ ไอเฮียนี่ปัญญาอ่อน
อ้อ
อ๋อ เอ้า คิดว่าไปทำอะไร กันครับ
ไปไปขี้
วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปทัวร์ ที่สวนรถไฟนะครับ
อ่าอ้าวตอนนี้นะครับเราได้รถเมล์แล้ว
รออะไรล่ะครับ
เรากำลังจะนั่งรถเมล์ไปเซ็นลาดก่อน เพื่อเป็นจุดที่เราจะเดินเชื่อมไปนะครับทุกคน ไปไปไป เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนสกายวอล์กเซ็นทรัลเลยนะครับไปปึ๊บ
โอ้โหตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้
ตอนนี้อยู่แถวเซ็นทรัลแล้ว
เรากำลังไปต่อที่สวนจตุจักรกันนะครับ
อ่าไปไปไป
คุณไกด์ครับ คุณรู้สึกยังไงครับ ที่ได้มาจตุจักร
อยากกลับบ้าน
สืบถามคุณบีมครับ คุณบีมรู้สึกไงครับ
อ่ารู้สึกว่าเหนื่อยมากครับ พากูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาถึงแล้วนะครับ
อ่า
ไป
อ่า เอ้
แฮ่
ว้ายตกใจจับนมกูทำไม
คนปกติเขาเดินกันนะ
ไปไปเราเดินทางกันไปต่อ วันนี้นะครับที่เรากันมากันนะครับ วันนี้เราจะมีเทน เราจะมีบีม เราจะมีบอสไกด์แล้วก็เนทนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งวันนี้ไม่สบาย งอมเลย ออสการ์ <laughs> พี่ชายผม <laughs> เอาเลยฮะ
มันบ้าปะ
เห็นแล้วเหมือนกัน ไปไปเราเดินกันไปต่อ
ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่ปตทกันครับ
เฮ้ย
เพราะว่าเรากำลังพักกันอยู่
ซูไหน
เราเหนื่อยกันมากๆจากการเดินมาเมื่อกี้
จ้า
เดินมาเหนื่อยมาก
โหเหนื่อยมาก ใช่เห็นไหมคุณได้บอกเหนื่อยเหงื่อแตกเลยไหมครับ แล้วเราก็
ซูเหล่ง
เพราะว่ามีแต่ขยะ
อันนี้เป็น ที่แยกขยะไหนรีวิวที่แยกขยะสิ
ก็ อันนี้ก็ สิ่งขยะที่เป็นสามารถเอามารีไซเคิลได้นะครับ
อ่า
อันไหนที่รีไซเคิลไม่ได้มึงไม่ต้องเอามากระแดะทิ้งนะไอ้เหี้ย
อุ้ย
ส่วนอันนี้ก็รีไซเคิลเหมือนกัน
อ่า
รีไซเคิลหมดเลย
อ่า
รีวิวแค่นี้แหละ
โอเค ไปหาอะไรกินก่อน
ไม่ฟังกูเลย
เขาเลี้ยวขวาเลี้ยวเมื่อไหร่เรา
เลี้ยวซ้าย
<laughs>
เขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย เจ็บท้องอ่ะ สู้เหล็กแม่งนะ
แล้วทางเข้าอยู่ตรงนู้นอ่ะมึงมุดมาตรงนี้อ่ะมึงลั่นเหรอ มึงลั่นเหรอพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ไปตอนนี้เรากำลังจะมีเรือเป็ดข้างหน้าให้ปั่นเล่นดีใจไหม อ่ะล่ะครับเพื่อนๆ
เอาครับตอนนี้เรามาขับเรือเป็ดกันดูครับ
เป็นไงบ้าง อ่า
เห็นไหม
<laughs> ขับเรือเป็ดปั่นเรือเป็ด
เลี้ยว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  เลี้ยวฝั่งนี้ดิเลี้ยวฝั่งนี้ดิมาปั่นดิเรามาปั่นดิเรามา
อ่ะ อ้าววันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วย
กูเป็นใคร
<laughs> อ่ะปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นชิว
หน้ากูเครียดอะไรอ่ะ
ๆเหมือนตะคริวจะแดกอะ
เอ้ยมึงได้ปั่นกันเดี๋ยวกูปั่นก่อนกันอ่ะกูได้มึงได้ save แรงไหมมึงเอาขาวเลย
โอเคโอเค
ฉันอยู่ที่ใด
ไอ้เป้ยมันเคยได้เสียงหมาแล้วอ่ะ
เออได้ยิน ก็ลองเสียงหมา
เออ อืม แต่ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยเพื่อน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 เราเพื่อนเรา
ไหน
เนี่ยเนี่ย เออ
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 นู่นเพื่อนเรา
เอ้ยไอคนนึงเหมือนฟีโน่เลยคนนี้นั่งอยู่อะ
อ้าวเพื่อนเราไปไหนแล้ววะ
ปั่นจักรยาน
นู่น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 
แต่คนไกลก็ไปแล้วนะครับ คนไกลเสร็จต่อไปใครเรามาลุ้นกันดีกว่ามีเสียงใกล้ข้างผมมาก อะไรไม่หันข้างครับเราลุ้น ต่อไปก็คนเนต โอ้โหตรงนี้ชันมาก ชันมันขรุขระ ไปขรุขระมากๆครับใจเย็นนะครับทุกคน ฮะ
เขาไม่เกี้ซ่อมหน่อยเหรอ
ปกติของเขา อันนี้ผมจะเปลี่ยนสองมือนะ สองมือให้ถ่ายได้ง่ายขึ้น นะครับยากลง โอ้ยแบะล่วง แม่งทางเนินแม่งจะล้มนะครับทุกคน <sighs> มันก็รีบมากเลยสมมติก็ชิวๆไว้ ครับผมเมื่อย มันก็คงเคงซะด้วยสิ ไป เอากันต่อ อ้าวปากโค้ง เห็นนกอีกแล้ว แล้วใกล้ถึงจุดหมายแล้วล่ะ พอดีเจอ อะไรหลายๆอย่าง ระหว่างการเดินทาง ก็เลยอยากถ่ายเก็บไว้ ให้คุณครูที่เคารพและเพื่อนๆที่แสนน่ารักทุกคนได้ดู นี่ผมจะบอกว่าผมจะไม่คิดผิดนะน้ำมันไม่ได้เสียนะ มันเป็นพืชพันธุ์ ใต้น้ำ พวกนี้จะเป็นพวกของให้ปลาตัวเล็กตัวน้อยอยู่แล้วก็ตกเอา ผมก็ตก ไอ้เหี้ย
โนมีเหตุการณ์
แล้วผมก็ตก มีกระแตด้วย นี่ทุกครั้งเรากินอะไรเสร็จแบบนี้ ทิ้งลงถังครับเพื่อความรักโลก แล้วก็ ไป ไม่มีใช่กู ก็ไหลเข้ามาที่ แล้วเด็กผมกลัวมาก ในนี้ นี่ปัญหา นี่มีรังแมงมุมไหม เหมือนแม่งเดินเดินป่าจริงอะดูดิ เฮ้ย คุณสังเกตอะไรดีไหมครับ กระรอกด้วยนะ คุณเห็นไหมมันตัวสีขาวอะ
บิดเรือจักรยาน เออเอาเทนมาถ่ายด้วยเนทเราไปเราไปปั่นต่อแล้ววะ ไปเนท เราแบ่งเป็นสองสอง
เอากูกลัวผี
โอ้ยกลางวันแสก แดดแสก
ครับทุกคนตอนนี้เราเส้นสุดในการเดินทางกันแล้ว
เออว่ะไกด์บอกทำไม เพิ่มวิชาเกาหลีเนี่ย
เราจะมุ่งหน้าไปที่สุรศักดิ์กัน หรือไม่ก็แยกย้ายกลับบ้านเลย นี่ครับทุกคนยังอยู่ครบบีม นี่ครับโอเคอยู่ครับ โรมายังอยู่ บอสอยู่เน็ตอยู่ไกด์อยู่ออสการ์อยู่ออสการ์นะจานะครับ
เมื่อกี้นะครับ เราได้ทำการช่วยคนเกาหลีนะครับเขาต้องการที่จะให้ลูกไปปั่นจักรยานด้วยกันสองคน
ครับ
แต่เจ้าของร้าน ดันไม่รู้ภาษาอังกฤษเราเลยเข้าไปช่วยครับ อย่างนี้เราต้องได้คะแนนเพิ่มไหม
ต้องได้สิ
ภาษาอังกฤษต้องได้นะ
ต้องได้นะ
แต่อย่าเพิ่มภาษาเกาหลีเข้ามาในโปรแกรมเรานะครับ
เพิ่มภาษาเขมรได้ไหม
เออตอนนี้ภาษาเขมร
<laughs>
ตอนนี้เราพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องแล้ว เอาพูดภาษาเขมรไซมันฟังไม่รู้เรื่อง
อันนี้นะเบี่ยงปรับเบี่ยงปรับ
เราไม่ได้มีเจตนาจะเหยียดหรือเบียดเบียนใครนะครับ
มัมมามี่ยา
ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนเลย
ตัดไอ้เหี้ยตัดออกไอ้เหี้ยเขาตัดตายแล้วปาก
อันนี้ก็เป็นที่
ระเบิด
ปั่นเรือเป็ด
จะทำ
แล้วก็จะมีเรือด้วยที่ผมถ่ายไว้
แต่ถ้าเมื่อกี้มันยัง
เป็นไงสวยไหม
ว่าตั้มตรงนั้นอะ
อันนี้ เกิดการตั้มขึ้นมานะ เราจะชิดขวานะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเส้นทางในการเดินทางต่างๆ
ตืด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 
รีบเดินดิรีบเดินดิ
เดินทางนี้สิ
นี่ครับเป็นลวดหนามนะห้ามตกปลานะ
ห้ามตกปลาเลย
ไอ้เหี้ยทุกคน โลมาเราเป็นหมูเลย แล้วคุณก็ได้รู้ตัวจริงแล้วโลมาคือหมูเด้ง มันว่าผมดำมันดู
ตัดตัดตัด
ไอ้เหี้ยแว่นไอ้บอสสัตว์
เชี่ยท่านี่แม่ง พูดไม่เสนียดปากตัวเองเลย ตอนนี้เราถึงสัตว์ขี่ของเราแล้วนะครับ เรามีม้าเต็มหมดเลย
ไอ้บีมยิ้มหน่อยบีม ยิ้มหน่อยเร็วยิ้ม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 ไปเร็ว แล้วก็ เดี๋ยวเราขอตัดจบไปเจอกันที่โรงเรียน ทุกคนพูดพร้อมกันนะครับ คลิปก่อนจบของวันนี้กับน้องบีม
ไม่เอาเอ้ยตังกู ไม่เอาสองคน มีอยู่กูไม่เอาสองคน
อ่ะดูขับรถดูขับรถ
ขับรถอะไรไม่มีแล้ว ไม่เอาหัว เดี๋ยวดัง
หล่อแล้วครับหล่อแล้ว มีคนอยากเลี้ยงผมยี่สิบบาทนะผมเก่งมากผมหล่อเก่ง ดูดู
แล้วจ่ายเองนะ จ่ายเอง โง่